นี้ติดตามนักข่าวพลเมืองนะคะ ทรัพยากรธรรมชาติที่ขณะนี้กำลังเข้าสู่ขั้นวิกฤตทำให้ธรรมยาตราหรือว่าการเดินเท้าถูกเลือกให้เป็นเครื่องมือในการสื่อสารกับสังคมค่ะ เพราะว่าทุกย่างก้าวนั้นถือว่าเป็นการกระตุ้นเตือน เพื่อเรียกสติให้คนไทยเห็นถึงความสำคัญ และคุณค่าของทรัพยากร ติดตามจากรายงานของนักข่าวพลเมือง กลุ่มสื่อเสียงคนอีสานจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
เสียงกลองและธงยาตราเป็นสัญลักษณ์ของการเคลื่อนขบวนตลอดการเดินเท้ากว่า100 กิโลเมตร ของขบวนธรรมยาตราเพื่อธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ระยะเวลา 6 วันนอกจากการได้ฝึกความอดทน การเดินอย่างมีสติ สร้างความสงบในจิตใจของผู้ร่วมทางแล้ว พวกเขายังได้เปิดใจที่จะเรียนรู้ทุกสุขของสรรพชีวิต ผู้คนธรรมชาติระหว่างทางด้วย
วันนี้เครือข่ายที่มีทั้งพระสงฆ์เป็นแกนนำและก็ชาวบ้านจะร่วมกันเดินสองเท้านะครับเพื่อรณรงค์ให้ทุกคนตื่นตัวเรื่องสถานการณ์สิ่งแวดล้อมเพื่อกับตอบแทนคุณแผ่นดินตอบแทนธรรมชาติโดยใช้สองเท้าของเราครับมีการบวชป่าชุมชนนะครับมีการฝังหมุดธรรมยาตราระหว่างคนสองตำบล
ธรรมยาตราเพื่อธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เป็นการเดินภาวนาจิตโดยสำรวม และเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ รวบรวมข้อเสนอด้านการจัดการทรัพยากร เพื่อจัดทำนโยบายสาธารณะ โดยมีภาครัฐ ชุมชน สถาบันการศึกษาเข้ามามีส่วนร่วม มีการปักหมุดเสาเสมาธรรมยาตราตามจุดต่างๆ ที่ขบวนยาตราผ่านไป
จากลุ่มน้ำห้วยเสนงเราก็จะเดินลัดเลาะไปถึงตำบลทุ่งมนนะครับไปสู่ลุ่มน้ำชีแล้วก็เดินลัดเลี้ยวประสานเครือข่ายพี่น้องเยี่ยมยามถามสารทุกข์สุขดิบกันไปถึงสวายนะครับไปเห็นสถานการณ์ของสวายเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการอยู่การกินทรัพยากรธรรมชาติเป็นอย่างไรกระทั่งลัดเลี้ยวเข้าสู่เมืองสุรินทร์จะผ่านตำบลตะแสงตำบลคอโคเข้าสู่ลุ่มน้ำห้วยเสนงเราจะนำเอาผลของการได้ไปเห็นไปรู้นะครับไปรับฟังความคิดเห็นไปเยี่ยมยามพี่น้องเนี่ยมาประมวลเป็นสถานการณ์สิ่งแวดล้อมของเมืองสุรินทร์แล้วก็จะทำเป็นแนวนโยบายสาธารณะที่สอดคล้องกับสถานการณ์ปัญหาและความต้องการของพี่น้องอย่างแท้จริงครับ
สถานการณ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในสังคมไทยกำลังเข้าสู่วิกฤต เกิดการแย่งชิง ใช้อย่างเผาผลาญและขาดสามัญสำนึก โดยมองข้ามความจริงที่ว่า ธรรมชาติและสรรพสิ่งในโลก มนุษย์ไม่ได้เป็นเจ้าของ แต่เป็นเพียงผู้มาขอใช้เท่านั้น และต้องคอยปกป้องดูแลรักษาอย่างรู้คุณค่า ทุกย่างก้าวในการยาตราเป็นการเริ่มกระตุ้นเตือน เรียกสติให้เห็นคุณค่าของทรัพยากรโดยคนกลุ่มเล็กๆ ที่อยากเห็นคนกับทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม มีความสมดุลกัน อุบลบุญมาก นักข่าวพลเมืองกลุ่มสื่อเสียงคนอีสานจังหวัดสุรินทร์รายงาน